ในสองโครินธ์บทที่ห้านะคะข้อที่สิบเจ็ดนะคะสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดบอกว่า ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นสิ่งที่ที่พระวจนะตอนนี้พูดถึงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สอดคล้องจากสิ่งที่อาจารย์หลังได้ได้มีโอกาสพูดถึงนะคะแต่ว่าพระวจนะเนี่ยไม่ได้พูดกับอาจารย์หลังเท่านั้นพระวจนะของพระเจ้าพูดกับเราผู้เชื่อทุกคนว่าใครก็ตามถ้าคุณมีความเชื่อในพระเจ้าจริงๆเนี่ยคุณจะกลายเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วก็สิ่งเก่าๆจะค่อยๆล่วงไปแล้วในที่สุดเราก็จะกลายเป็นคนใหม่ถ้าฟังจากประสบการณ์ของอาจารย์หลังกี่ปีล่ะที่พระเจ้าค่อยๆเอาสิ่งเก่าออกไปแล้วกี่ปีที่พระเจ้าค่อยๆใส่สิ่งใหม่มาไม่ใช่เฉพาะอาจารย์หลังเนี่ยอาจารย์หลังนี่กล้ามากเลยนะคะที่กล้าเปิดเผยตัวตนของตัวเองอ่ะเออ แต่รู้ไหมว่าที่นั่งฟังอยู่ข้างล่างอ่ะบางทีก็บาปไม่ได้น้อยกว่าอาจารย์หลังเลยนะคะแต่เราไม่พูดแค่นั้นเองเออเราไม่พูดแค่นั้นเองแต่ทุกคนน่ะมีบาปบางสิ่งบางอย่างแต่ไม่ว่าจะบาปแค่ไหนเนี่ยพระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงเราได้แต่คราวนี้บางคนตั้งคำถามกับพระเจ้าความคาดหวังไงพอฟังคำพยานหรือคิดว่าเออถ้าฉันรับเชื่อวันนี้พรุ่งนี้ฉันต้องเปลี่ยนแปลงเลยมันมันมันเป็นไปได้ไหมก็มีที่จะเป็นไปได้แต่ในภาพปกติสิ่งที่พระเจ้าทำก็คือว่าค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนเพราะถ้าไปเปลี่ยนปั๊บเปลี่ยนแบบฉับพลันเนี่ยเราจะรับไม่ได้เออเราจะรับมันไม่ได้แต่ว่าพระเจ้าจะค่อยๆเปลี่ยนแต่คราวนี้ไอการที่ค่อยๆเปลี่ยนน่ะมันจะมีสัญญาณบางอย่างสิ่งที่อยากจะหนุนใจเพิ่มเติมวันนี้เราจะพูดถึงสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงชีวิตบางครั้งพอเรามาฟังแล้วเอ้ยจะเป็นไปได้ไหมที่ชีวิตของเราจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างอัศจรรย์จากหน้ามือเป็นหลังมือแบบนี้เปลี่ยนได้นะคะแต่ถ้าตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องตระหนักก็คือว่ามาสำรวจหน่อยไหมว่ามันมีสัญญาณอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเราแล้วยังถ้าเรามีสัญญาณตรงนี้มันหมายความว่าพระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้เดี๋ยวมาดูสัญญาณการเปลี่ยนแปลงนิดนึงแล้วตั้งคำถามกับตัวเองว่ามีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณหรือยังถ้ามันมีอันเนี้ยเป็นมัดจำที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ประทานให้กับเราและสามารถที่จะยืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆถ้ามันมีอ่ะเดี๋ยวมันมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่มาดูข้อที่หนึ่งด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือว่าอะไรที่เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคริสเตียนนะคะประการที่หนึ่งก็คือว่ามีสันติสุขในใจ หันไปถามคนข้างๆว่าคุณมีสันติสุขไหม เนี่ยอันนี้เป็นข้อยืนยันได้เลยถ้าบางคนบอกว่าเอ้ยพระเจ้า พระเจ้าอยู่กับเราจริงๆหรือเปล่าพระเจ้าจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราจริงๆได้หรือเปล่าคราวนี้เนี่ยพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะและจุดเริ่มต้นก็คือจุดเล็กๆตรงนี้แหละค่ะที่เรียกว่าสันติสุขที่อยู่ในใจอ่ะดูข้อพระคัมภีร์เดี๋ยวเราไปกันเร็วๆนะอันนี้อยากจะเอาไว้ให้ทุกท่านนะคะในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบเจ็ดบอกว่าเรามอบสันติสุขไว้กับพวกท่านสันติสุขที่เราให้กับท่านนั้นไม่ได้เหมือนอย่างที่โลกให้อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์แล้วก็อย่ากลัวเลยในตรงนี้เนี่ยพระวจนะของพระเจ้ายืนยันว่าสันติสุขเนี่ยพระเจ้ามอบให้กับเรานะไม่เหมือนกับที่โลกให้โลกให้ความสุขกับเราได้โลกให้ความสนุกกับเราได้แต่เมื่อกี้อาจารย์หลังบอกแล้วบางครั้งมันเป็นของปลอมไงนึกว่าจริงแต่จริงๆมันปลอมแต่ของจริงแท้ก็คือสันติสุขที่มาจากพระเจ้าที่โลกใบนี้ให้กับเราไม่ได้และเนี่ยเป็นข้อแตกต่างเวลาที่เราเป็นคริสเตียนถามว่าพอคุณเชื่อปุ๊บพระเจ้าเอาปัญหาออกไหมไม่ปัญหามันยังอยู่แต่ทำไมคุณยังอยู่กับปัญหาได้ล่ะเพราะพระเจ้าประทานสันติสุขให้อยู่ภายในใจของเราและเราเคยไปอ่านในหลายๆหลายๆอาจารย์ที่ได้มีการไปศึกษาข้อมูลมาพูดถึงเรื่องของสันติสุขในพระคัมภีร์พูดถึงเนี่ยมีประมาณสามร้อยหกสิบห้าครั้งอ่าและมันจะหมายถึงอะไรนั่นหมายความว่าในตลอดหนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวันน่ะสันติสุขของพระเจ้าอยู่กับเราในทุกๆวันและนี่เป็นเหตุให้ทำให้คริสเตียนน่ะแม้พระเจ้าเราเชื่อพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะยังไม่เปลี่ยนอะไรข้างนอกเลยขอเพียงแค่พระเจ้าเปลี่ยนข้างในเราเราสู้ได้ เราสู้ได้นี่คือสิ่งที่พระเจ้าประทานให้คุณเริ่มรู้สึกแบบนี้แล้วยัง เออถ้าคุณเริ่มรู้สึกแบบนี้เนี่ยสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงมาแล้วมันมาแล้วมันเปลี่ยนจากข้างในก่อนความสุขที่โลกมอบให้อ่ะมันเป็นเรื่องของเอาสิ่งข้างนอกมากระทบข้างในวันนี้ถ้าเรามีรถคันใหม่ดีใจไหมเออดีใจอยู่กี่วัน <laughs> ไม่รู้อาจจะหลายวันก็ได้นะเออมีมีสร้อยใหม่มีแหวนใหม่หรือมีวัตถุอะไรใหม่ๆเราดีใจไหมดีใจได้กินของอร่อยดีไหมดีใจแต่มันเหมือนเป็นสิ่งภายนอกที่มากระทบกับภายในมันชั่วคราวนะเดี๋ยวมันก็จางหายไปแต่สันติสุขของพระเจ้าอ่ะมันคือสิ่งที่อยู่ภายในไปกระทบภายนอกคริสเตียนนะคะถ้าเรามีสันติสุขที่มาจากพระเจ้าเนี่ยต่อให้ภายนอกของเราจะเจอกับเรื่องแย่เรื่องยากแค่ไหนอ่ะเราก็จะสู้ได้เพราะว่าภายในของเราดีดังนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นก็คือว่า ถ้าคุณอยากรู้ว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงคุณได้ไหมอันแรกเลยพระเจ้าส่งสัญญาณก็คือสันติสุขที่อยู่ในใจแล้วก็กาลาเทียนะคะกาลาเทียบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสองบอกว่าส่วนผลของพระวิญญาณนั้นคืออะไรความรักความยินดีสันติสุขความอดกลั้นความกรุณาความดีแล้วก็ความสัตย์ซื่ออันนี้เป็นหมวดหมู่หนึ่งแต่กำลังพูดถึงเรื่องของสันติสุขว่า สันติสุขเนี่ยมนุษย์ผลิตเองไม่ได้ มนุษย์ผลิตสันติสุขเองไม่ได้สันติสุขมาจากไหนมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าฉับพลันที่มีใครสักคนหนึ่งอ่าหลายหลายคนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะวันนี้ครอบครัวแขกของพี่แอนมาใช่ไหมหลายคนมีความเชื่อนะอินจำได้ตอนของตัวเองเนี่ยก็คือว่า พี่สาวเช่นเดียวกันพี่สาวเป็นคนนำให้ให้ให้เบิกเนตรพี่สาวเป็นคนเบิกเนตรให้รู้จักกับพระเจ้าคราวนี้เราเราก็อธิษฐานอยู่บ้านแต่เรามีความรู้สึกว่าโอ้นี่ถ้าต้องมาโบสถ์นะเดี๋ยวจะให้ไปรับเชื่อต่อหน้าคนนู้นคนนี้ไม่เอาดีกว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะไปยุ่งกับชีวิตของใครมากเราก็แบบเป็นคริสเตียนลับๆแบบไม่อยากรับเชื่อมาครั้งที่หนึ่งนะคะพ่อหนูมาครั้งที่หนึ่งตอนนั้นไม่เจอพ่อมาครั้งที่หนึ่งของปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าเป็นสัปดาห์ที่สองของปีแล้วก็ วันนั้นพ่อไม่อยู่แต่ตอนนั้นน่ะเรามีความเชื่อแล้วพอเราก็มาอธิษฐานที่นี่แหละสถานที่ตรงนี้เลยเราอธิษฐานและพระเจ้าก็ตอบแต่เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมาผูกพันตัวอะไรกับใครอะนะคะขอเชื่อลับๆก็แล้วกันแต่พอมาสัปดาห์ที่สองมาอีกคราวนี้เจอพ่อนั่งอยู่ข้างหลังแบบนี้แหละพ่อบอกว่าลูกออกมารับเชื่อเถอะ <laughs> พ่อพูดกลางลำซะขนาดนี้ก็ต้องออกมาไหมฮะก็ต้องออกมาไงเออแต่เราก็เลยรู้ว่ามันเป็นหลักการของพระเจ้าวันที่เราต้อนรับพระเจ้าต่อหน้าเพื่อนมนุษย์พระเจ้าจะต้อนเราต้อนรับเราต่อหน้าทูตสวรรค์และแค่วินาทีที่มีคนนำรับเชื่อแล้วสิ้นเสียงเราอธิษฐานว่าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วินาทีนั้นน่ะพระวิญญาณที่เคยพรากจากเราไปสมัยที่เราทำจำบาปอยู่อ่ะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแค่เราได้ต้อนรับพระองค์แล้วก็กล้าเปิดเผยเนี่ยพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราแล้วผลของพระวิญญาณน่ะก็จะค่อยๆปรากฏมากขึ้นในชีวิตของเราคือเราต้องเปิดใจรับพระเจ้าพอเปิดใจรับพระเจ้าพระวิญญาณอยู่ในเราและพอมีพระวิญญาณอยู่ในชีวิตน่ะมันก็จะมีผลของพระวิญญาณแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะขึ้นกับคริสเตียนแต่ละคนน่ะคุณทำนุบำรุงผลของคุณทำนุบำรุงพระวิญญาณแค่ไหนปลูกต้นไม้เราเคยได้ยินที่บางคนบอกว่ามือร้อนมือเย็นไหมอันนี้มีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะบางคนปลูกอะไรก็ตายหมดบางคนปลูกอะไรก็เจริญหมด ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยมันขึ้นกับคนคนนั้นน่ะทำนุบำรุงแค่ไหนคุณมีจิตใจจดจ่ออยู่กับพระวิญญาณหรือว่าอยู่กับเนื้อหนังถ้าเกิดว่าอยู่กับพระวิญญาณผลมันก็จะมีมากขึ้นและสิ่งหนึ่งนั้นก็คือสันติสุขที่มาจากพระเจ้านะคะคริสเตียนเนี่ยยิ้มได้แม้จะมีภัยนะคะ <laughs> ยิ้มได้แม้จะมีภัยมาอ่ะมาดูประการที่สอง ประการที่สองที่พูดถึงว่าสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงนอกเหนือจากนอกเหนือจากสันติสุขที่แบบเกิดขึ้นมาทันทีแล้วเรารู้ว่าต่อให้มีปัญหาฉันก็อยู่ได้นะเพราะว่าสันติสุขของพระเจ้าอยู่ในชีวิตแต่อีกอันหนึ่งที่สำคัญมีสันติสุขของการได้รับการยกโทษ ทำไมเวลาอาจารย์หลังพูดถึงว่าเราเรา จากคุกคุกจริงออกมาอยู่ข้างนอกก็ยังมีความรู้สึกถึงคุกข้างนอกเลย เดี๋ยวว่าแต่อาจารย์หลังเลยนะเราทั้งหลายทุกคนเนี่ย พระธรรมโรมบทที่สามข้อที่ยี่สิบสามบอกว่าอะไร เราทุกคนทำบาป แล้วก็เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า เวลาที่เราทำบาปต่อให้เราไม่ถูกจับ ต่อให้ไม่มีใครรู้ก็ตามคุณทุกข์ไหม มันมันทุกข์อะเพราะจิตสำนึกแล้วก็มโนธรรมข้างในบอกกับเราลึกๆว่ามันไม่ใช่เราเราทำแบบนี้ไม่สอดคล้องแล้วเราก็มีความทุกข์ในใจ ไอ้ความทุกข์ในใจของคนที่เคยทำผิดคนที่เคยทำบาปแล้วไม่ได้รับการยกโทษอ่ะมันหนักนะ ความบาปที่ไม่เคยได้รับการยกโทษความบาปที่ไม่เคยได้รับการอภัยความผิดที่ไม่เคยได้รับการอภัยอ่ะเราจะต้องแบกสิ่งเหล่านั้นไปซึ่งมันหนักเกินกำลังที่มนุษย์จะรับได้ คราวนี้พอเรามาเชื่อในพระเจ้าพระเจ้าไม่ใช่แค่ประทานสันติสุขในการใช้ชีวิตแต่อะไรก็ตามที่เราเคยทำบาปมาตลอดชีวิตของเราโรมบทที่อะไรถัดไปโรมบทที่หกข้อที่ยี่สิบสามเพราะว่าค่าจ้างของความบาปก็คือความตายอ่ะทุกคนที่ทำบาปเหมือนกับคนที่อยู่ในความตายไม่มีใครรู้แต่เรารู้ข้างในเราจะฟ้องผิดอยู่ตลอดเวลาไปไหนก็ไม่กล้าสู้หน้าคนหรือไอ้ความผิดตรงเนี้ยมันทำให้เรายังไม่ตายจริงหรอกแต่เหมือนกับตายทั้งเป็นไปเรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อเราได้เชื่อในพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าแต่ของประทานของพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะ เมื่อเราเชื่อวางใจเมื่อกี้บอกว่าทันทีที่สิ้นเสียงของการอธิษฐานต้อนรับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราเรามีสันติสุขเท่านั้นไม่พอนะ แต่วินาทีนั้นน่ะเราตระหนักได้เลยว่าบาปทั้งหมดที่เราเคยทำมาตั้งแต่อดีตน่ะพระเจ้ายกให้หมดแล้ว แล้วเราจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหเป็นคริสเตียนน่ะชีวิตมันมันไม่หนักเพราะบาปอีกต่อไปอ่ะดูฮิบรูด้วยกันนะคะฮิบรูบทที่สิบข้อที่สิบเจ็ดถึงสิบแปด และเราจะไม่จดจำบาปของพวกเขาและการอาธรรมของพวกเขาอีกต่อไปเมื่อมีการยกบาปแล้วก็ไม่มีการถวายเครื่องบูชาเพื่อลบบาปอีกต่อไป เอ่อ เวลาคนที่ที่ทำบาปอ่ะเขาก็จำเป็นเขาเขาก็อยากที่จะได้รับการอภัยถูกไหมคะ หลายครั้งในวิถีของความเป็นมนุษย์อ่ะเอ่อพระเจ้าให้อภัยแล้วแต่มนุษย์ให้อภัยกันไม่ได้ไงบางคนยังเป็นภาพจำว่าเออครั้งหนึ่งเธอเคยทำแบบนั้นนะครั้งหนึ่งเธอเคยทำแบบนี้นะแต่สำหรับพระเจ้า พระเจ้าเนี่ยพออภัยปุ๊บไม่มีการจดจำบาปพระเจ้าไม่เคยลื้อเอาบาปของเรามามาลงโทษย้อนหลังไม่มีพระเจ้ายกบาปผิดและและการที่เราได้รับการยกโทษบาปนั่นแหละมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเรามีสันติสุขในการดำเนินชีวิตหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สิบแปดค่ะหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สิบแปดจึงบอกว่าในความรักไม่มีความกลัวแต่ความรักที่สมบูรณ์ขับไล่ความกลัวออกไปเสียเพราะความกลัวเกี่ยวข้องกับการลงโทษและผู้ที่กลัวยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ พระเจ้าของเราอ่ะไม่ได้เหมือนกับพ่อของอาจารย์หลังที่อาจารย์มาพูดนะ พระเจ้าของเราคือ คือพระบิดาที่ทรงรักเรามากๆอ่ะและและและตรงนี้เองที่เป็นจุดของการที่ ครอบครัวของเราครอบครอบครัวของของมนุษย์เนี่ยถูกตีแตกเพราะอะไรหลายครั้งเนี่ยผีมารซาตานเนี่ยมันก็ใส่วิญญาณของมันลงในพ่อลงในแม่อ่ะมันบิดเบือนพระลักษณะของของพระเจ้าไงบางคนอ่ะสมมุติว่าถ้าเรามีพ่อที่ไม่น่ารักหน่อยแล้วเราเข้ามาในโบสถ์แล้วคนในโบสถ์ก็บอกว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพระบิดานะรักเราเหมือนพ่อรักเราโอ้โห วิถ้าพระเจ้ารักเราเหมือนพ่อที่ไม่ดีรักเราอย่างเงี้ยน่ะเราคงไม่อยากรักกันนะ แต่ว่าพระเจ้าของเราเนี่ยเป็นพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความรักในความรักไม่มีความกลัว เมื่อก่อนถ้าเวลาลูกๆคนไหนทำผิดเนี่ยก็คือว่าไม้เรียวในมือพ่อแม่สั่นแล้วเราจะไม่กล้ากลับบ้านถูกไหมเพราะเราคิดว่ากลับบ้านจะต้องเจอไม้เรียวแน่นอนแต่สำหรับพระเจ้า ลูกคนหนึ่งที่เคยผิดบาปเวลากลับมาหาพระเจ้าเนี่ยภาพเนี่ยมันไม่ได้ว่าพระเจ้าถือไม้เรียวคอยเรานะ ภาพก็คือเหมือนพ่อที่บุตรน้อยหลงหายไปคอยกางแขนที่จะต้อนรับแล้วก็รอว่าเมื่อไหร่นะลูกคนนั้นจะกลับมาสักทีและพอเรากลับมาเนี่ยพระเจ้าก็จะคืนสภาพทั้งหมดให้กับเราดังนั้นการที่เป็นคริสเตียนเนี่ยเราไม่อยู่กับความกลัวคุณรู้ว่าปัญหาอะไรที่น่ากลัวที่สุดสำหรับมนุษย์คือความตาย เอาที่น่ากลัวที่สุดนะปัญหาที่น่ากลัวที่สุดสำหรับมนุษย์คือความตายแต่ในทางของพระเจ้าพระเจ้ารับประกันว่าตายแล้วก็ยังได้ไปอยู่กับพระเจ้าดังนั้นไอ้ปัญหาที่แย่ที่สุดพระเจ้าจัดการให้กับเราได้นะการใช้ชีวิตของเราของคริสเตียนน่ะจึงไม่จำเป็นจะต้องขึ้นกับกับความกลัวเพราะว่าความรักของพระเจ้าอ่ะมันครอบคลุมหมดแล้วใช้ชีวิตในทางของพระเจ้าอ่ะไม่ต้องกลัวนะคะและนี่คือสันติสุขของการได้รับการยกโทษคุณรู้สึกคุณรู้สึกยัง คุณรู้สึกไหมว่าความว่าโทษของเราได้ได้ยกแล้วเออและพอโทษของเราได้ยกแล้วเนี่ย คนที่เชื่อพระเจ้าจริงๆก็จะจะไม่ทำบาปสะสมอ่ะเพราะว่าพระเจ้ายกไปแล้วนะคะอ่ะมาดูมาดูสามมาดูข้อสามนะคะ ข้อสามเป็นเรื่องอะไร ข้อสามสัญญาของการเปลี่ยนแปลงก็คือการที่คุณมีความรู้สึก การที่คุณมีความรู้สึกผิดต่อความบาป เมื่อก่อนทำบาปโดยที่ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรมีคำของคริสเตียนดูในพระวจนะก็แล้วกันนะคะดูในยอห์นก่อน ในยอห์นบทที่สิบหกอ่ะเช่นเดียวกันเพื่อเราจะจุดเริ่มต้นของเราก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระวิญญาณอยู่กับเราสันติสุขอยู่กับเราการยกบาปอยู่กับเราและพระวิญญาณไม่ใช่แค่ประทานสันติสุขแต่พระวจนะยืนยันว่าเมื่อพระองค์เสด็จมาแล้วคือเข้ามาในชีวิตของเราแล้วเนี่ยพระองค์จะทำให้โลกรู้แจ้งเรื่องอะไรความบาปความชอบธรรมแล้วก็การพิพากษางานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือทำให้มนุษย์รู้สึกสำนึกในความผิดบาปซึ่งเมื่อก่อนเราก็บาปนะแต่เราไม่สำนึกแต่พอมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตของเราอะเราจะมีความรู้สึกว่าสำนึกในความผิดบาปได้มากขึ้นหันไปบอกคนข้างว่าคุณคุณรู้สึกไหม <laughs> จะไปถามคนอื่นเลยถามตัวเองก็แล้วกันเนาะเออไปถามคนอื่นเลยถามตัวเองก็แล้วกันว่าเนี่ยถ้าคุณบอกว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอย่างอัศจรรย์ได้ไหมถ้ามันมีสัญญาณว่าคุณทำบาปเล็กน้อยแล้วคุณเริ่มรู้สึกรู้สาแล้วเนี่ยโอเคพระเจ้าจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณได้โรมบทที่หกข้อที่แปด เปล่าเลยเราที่ตายต่อบาปแล้วจะมีชีวิตในบาปต่อไปได้อย่างไร แน่นอนคริสเตียนเคลื่อนไปด้วยพระคุณและพระเจ้าก็ยกบาปแต่ไม่ใช่พอเราเราคิดว่าอ๋อโดยพระคุณพระเจ้าก็ยกบาปแล้วเราก็ตะบี้ตะบันทำบาปไม่คนที่เป็นคริสเตียนจริงๆเราก็จะไม่ทำบาปไงเมื่อก่อนเราตายในบาป แต่เดี๋ยวนี้เราตายต่อบาปตายในบาปก็คือทำบาปไปสิตะพึดตะพือเลยฉันไม่รู้สึกอะไรแต่พอเราเป็นคริสเตียน เฮ้ยมันเริ่มรู้สึกอะ มันเริ่มรู้สึกว่าแบบไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้แล้วพ่อก็ไปพูดถึงเรื่องของมโนธรรมพ่อพูดยกตัวอย่างของมโนธรรมถ้ามโนธรรมในชีวิตของคุณมันมีเหลี่ยมมุมแบบนี้ มโนธรรมในชีวิตของมนุษย์มีเหลี่ยมมุมแบบนี้ทันทีที่ที่การทำบาปครั้งแรกอุ้ยจำได้ไหมทำบาปครั้งแรกเรื่องอะไรคะ เออจำไม่ได้หรอก <laughs> เวลาที่ทำบาปครั้งแรกปุ๊บนี่เลยเหลี่ยมมุมมันก็จะค่อยๆแบบพับไปใช่ไหม เจ็บแป๊บตอนทำบาปตอนแรกเหมือนอยากจะแบบไม่ไม่เราจะต้องไม่ทำอีกใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่าแบบว่า ทำไปเรื่อยๆอ่ะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆไอ้จากเหลี่ยมจากมุมเนี่ยมันจะกลายเป็นกลมเกลี้ยงแล้วคุณจะไม่รู้สึกอะไรไม่รู้สึกรู้สาต่อบาปอีกต่อไป แต่สำหรับคนที่เชื่อในพระเจ้า มโนธรรมและจิตสำนึกของเรามันไม่กลมเกลี้ยงแบบนั้นเลยค่ะ พระเจ้าเนี่ยทำให้มโนธรรมและจิตสำนึกของเราอ่ะมันทำงานแข็งแรงยิ่งกว่าเดิมเจ็บเลยเวลาทำบาปอ่ะแล้วมันเจ็บสะเทือนไปถึงพระเจ้าอ่ะเราเป็นลูกมีพ่อแม่นะ เวลาที่ลูกทำอะไรไม่ดีพ่อแม่อยู่เฉยๆอ้าวดีไม่ดีพ่อแม่เราถูกด่าเพราะการกระทำของลูกคริสเตียนหลายครั้งก็เช่นเดียวกันเวลาที่แบบการรู้สึกรู้สาต่อบาปเนี่ยบางครั้งมันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของเราเองละ เอ้ยถ้าคนนี้เขารู้จักเราแล้วเขารู้ว่าเราเป็นลูกพระเจ้าแล้วคุณยังทำแบบนี้อีกอ่ะพระเจ้าไม่ใช่แค่ว่าคุณเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พระเจ้าไม่ว่า เขาไม่ใช่แค่ว่าคุณแต่เขาว่าไปถึงใครพระเจ้าของเราด้วยดังนั้นทำอะไรก็รักษาเกียรติพระนามของพระเจ้านะคะโอเคข้อสี่ข้อสี่มาดู ข้อสี่ก็คือมันต่อเนื่องกันนะมีความสามารถในการเอาชนะบาปได้ เออไม่ได้ถามอาจารย์หลังบทสงสัยต้องมีแบบต้องมี อี พี สอง สาม สี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแววติดต่ออาจารย์ไว้ก่อนนะแต่ต่อว่า อี พี สอง สาม สี่ว่าแล้ว เอ่อแล้วอะไรใน โอ้โห ตอนอินเทนไม่เห็นจะเกลียวกราวขนาดนี้เลยนะคะ น้อยใจเนี่ย ไม่ไม่ได้บอกว่าแล้วไอ้จุดไหนที่อยู่ดีๆทำให้สามารถปฏิเสธ ยาเสพติดได้อันนี้เดี๋ยวจะหลังไปเล่านอกรอบก่อนแล้วก็เดี๋ยวสัญญาสัญญาว่าจะมี อี พี สอง สาม สี่นะคะอ่าอันนี้มามาถึงที่ชีวิตของเราว่าเอ้ยสัญญาณอะไรที่มันแรงแสดงให้เห็นว่าพระเจ้ากำลังเปลี่ยนคุณอยู่คืออยู่ดีๆคุณก็มีความสามารถในการเอาชนะความบาปได้ อินเอ่อจะจะยกตัวอย่างน้องๆของพี่สายพี่เก่งอะเนาะ เมื่อก่อนไปเซลล์แล้วก็ เหมือนกับว่าเขาก็จะให้ให้หนุนใจเป็นพยานใช่ไหมอันนี้พอดีจำได้เพราะว่าเอามายกตัวอย่างบ่อยๆก็คือว่า เก่งก็บอกว่าเอ๊ะถ้าอยากจะขอบคุณพระเจ้าสักหนึ่งอย่างก็คือว่า วันดีคืนดีที่แบบเวลาที่เราไปเมื่อก่อนอาจจะสูบบุหรี่กับเพื่อนไง แต่พอในในเชื่อพระเจ้าอันนี้อันนี้จำเหตุการณ์ไม่ได้นะพอดีเขาไม่ได้อยู่ในตรงนี้แต่เขาหนุนใจให้ฟังว่าวินาทีที่มีเพื่อนยื่นบุหรี่ให้กับเขาเนี่ยก่อนหน้านั้นก็เคยสูบก็เคยเสพนะแต่พอมีความรู้สึกมาเชื่อในพระเจ้าวินาทีที่เขายื่นให้แล้วเราปฏิเสธโห วินาทีนั้นแหละคือความสามารถในการเอาชนะบาปเพราะไม่ได้มีใครมาบังคับคุณน่ะแต่พระวิญญาณที่อยู่ในคุณน่ะสามารถบังคับว่าความบาปจะไม่มีชัยเหนือฉันนะ คุณเคยมีประสบการณ์นี้แล้วยังก่อนหน้านี้แบบ ก่อนหน้านี้เบรกบาปไม่อยู่เลยอ่ะทำมันนะแล้วก็แบบหยุดมันไม่ได้แต่พอมีพระวิญญาณเออ ไอ้วงเดียวกันที่เราเคยไปเสเพลเอ้ยทำไมเราหยุดได้ทำไมเราไม่ไปกับเขาทำไมเราไม่ทำในแบบเดียวกันกับเขาเพราะอะไรไม่ใช่เราแต่พระเจ้าที่อยู่ในเราโรมบทที่หกข้อที่สิบสี่นะคะโรมบทที่หกข้อที่สิบสี่บาปจะไม่ครอบงำพวกท่านอีกต่อไปเพราะว่าท่านไม่ได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติแต่ท่านอยู่ใต้พระคุณของพระเจ้าแล้วก็โรมบทที่แปดนะคะข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองเพราะฉะนั้นไม่มีการลงโทษสำหรับคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในกฎแห่งพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ทำให้ท่านพ้นจากกฎของความบาปและความตายคือกำลังจะบอกว่า สัญญาณการเปลี่ยนแปลงก็คือว่านอกเหนือจากแค่รู้สึกผิดบาปไม่ใช่แค่นั้นนะพระเจ้าทำได้มากกว่านั้นคือพระเจ้าทำให้เราปฏิเสธความบาปบางอย่างได้คือมันไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างแล้วเราจะแบบกลายเป็นทูตสวรรค์ของพระเจ้ายังไม่ใช่แต่มันจะมีศักยภาพบางอย่างที่เราสามารถที่จะปฏิเสธได้แล้วก็พระคัมภีร์ตรงนี้ในพระธรรมโรมพูดถึงกฎอยู่สองข้อสามข้อสิพระคัมภีร์ในตอนนี้พูดถึงกฎอยู่สามอย่างมีกฎของความบาปกฎของความตายแล้วก็กฎของพระวิญญาณแล้วก็กฎกฎของชีวิตกฎของความบาปแล้วก็กฎของความตายเนี่ยเอ่อมันจะดึงให้เราต่ำลงถูกไหมทุกครั้งที่คิดดีเออดันไปทำชั่ว กฎของความบาปและความตายอ่ะมันจะดึงมนุษย์ให้ตกต่ำลงไปติดนรกอ่ะเหมือนกับมันน่ะซึ่งถ้าจะเปรียบนะคะเอ่อมันเปรียบเหมือนกฎของแรงโน้มถ่วง กฎของแรงโน้มถ่วงเวลาที่เราโยนอะไรขึ้นบนฟ้าในที่สุดมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะ คือไม่ว่าอะไรอ่ะเราจะพยายามให้มันโยนขึ้นสูงแค่ไหนในที่สุดกฎของแรงโน้มถ่วงจะดึงให้มันมาติดดิน อันเนี้ยมันคือกฎของความบาปไม่ว่าเราจะอยากทำดีแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ในที่สุดความบาปมันจะดึงให้เราต่ำมันจะดึงให้เราต่ำมันจะทำให้เราต่ำแล้วเอ่อการกระทำต่ำเราคิดต่ำหรือว่าเราทำแบบต่ำๆแต่ขอบคุณพระเจ้าที่มันมีกฎอีกอันหนึ่งที่มันมาต่อสู้กับกฎของความบาปและกฎของความตายถ้ากฎของความบาปและกฎของความตายเป็นกฎของแรงโน้มถ่วงกฎของพระวิญญาณน่ะเขาเรียกว่าเป็นกฎของชีวิตเราเอาเมล็ดพันธุ์หนึ่งเมล็ดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ขุดดินลงไปแล้วเอาเมล็ดพันธุ์นั้นฝังลงไปในดินมันแปลกไหม ถ้ามันมันถูกฝังดินมันควรจะอยู่ในดินแต่สักพักหนึ่งเมล็ดพันธุ์นั้นมันเติบโตยอดของมันจะแทงขึ้นมาทะลุดินนี่เราเรียกว่ากฎของการมีชีวิต เมื่อก่อนเราอยู่ในกฎของแรงโน้มถ่วงทำยังไงมันความบาปมันถ่วงเราอยู่ตลอด แต่พอเรามีพระวิญญาณของพระเจ้าทำยังไงพระวิญญาณของพระเจ้าก็จะยกชูให้เราอ่ะเป็นเหมือนกับพระเจ้ามากขึ้น นี่นี่คือกฎที่มันอยู่ในตัวเราและมันเป็นสัญญาณว่าเออถ้าคุณมีสิ่งเหล่านี้เนี่ยพระเจ้าสามารถที่จะแบบมีสัญญาณบางอย่างที่อยู่ในชีวิตของเรานะคะแล้วก็สุดท้ายประการที่ห้าประการที่ห้าก็คือว่า เราเราพูดถึงสัญญาณเล็กๆน้อยๆนะคะก็คือการที่คุณมีใจรักแล้วก็ห่วงใยผู้คน การที่เรามีใจรักแล้วก็มีใจห่วงใยผู้คนแล้วเรามีความรู้สึกแล้วอย่างว่าตั้งแต่เราเชื่อพระเจ้าเรารู้สึกว่าเรารักมนุษย์มนาคนอื่นได้มากขึ้นรู้สึกแล้วยัง เออเมื่อก่อนเรารู้สึกว่าไม่ธุระไม่ใช่เห็นว่าในวงการโบสถ์นะ เอ้ยวันนี้ก็ขัดใจเหมือนกันว่าแบบว่าเราอยู่กันแบบหลายพี่หลายน้องหลายพ่อหลายแม่นะทำไมเราจะต้องไปนั่งเอาอกเอาใจคนนี้ญาติพี่น้องก็ไม่ใช่อยากกินอะไรหาให้กินไปเยี่ยมที่บ้านไปอธิษฐานเผื่อเฮ้ยเขาเป็นอะไรกับเราอ่ะเออแต่แต่เรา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 มีความรักไงพอมีความรักเนี่ยมันก็สามารถที่จะ ขับเคลื่อนไปได้มัทธิวสุดท้ายนะมัทธิวบทที่ยี่สิบสองก็เป็นพระมหาบัญญัติของพระเจ้าพระเยซูตอบว่าให้เราอะไรรักพระเจ้าของท่านด้วยสุดใจสุดจิตสุดความคิดนั่นเป็นบัญญัติข้อแรกแล้วก็ข้อที่สองคืออะไรให้รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าหนุนใจคนที่เป็นคริสเตียนว่า เออจุดเริ่มต้นอะรักพระเจ้าก่อนนะ เมื่อก่อนตอนเราไม่รักพระเจ้าเราพยายามจะรักมนุษย์แต่มันจะมีข้อจำกัดถ้าไปเจอมนุษย์ที่ไม่น่ารักอยากรักไหม อย่าว่าแต่อยากรักเลยอยากเกลียดด้วยซ้ำมาถูกไหม แต่พอเรามีพระเจ้าเกลียดได้ไหม ต่อให้คนน่าเกลียดเรายังอยากจะรักเลยถูกไหมคะอันนี้เป็นเป็นเรื่องราวของพระเจ้าที่บอกว่าเออสัญญาณของการที่พระเจ้าเนี่ยอยู่ในชีวิตของเราอ่ะพระเจ้าก็จะเพิ่มเติมแล้วก็พระเจ้าก็จะเพิ่มพูนความรักให้กับเราดังนั้นเนี่ยถ้าเรามาฟังคำพยานวันนี้ของอาจารย์หลังแล้วเนี่ยเราอาจจะตั้งคำถามว่าเออ เขาเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างอัศจรรย์เลยนะแล้วเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงไหม เราอะสามารถได้รับการเปลี่ยนแปลงได้นะคะโดยจุดเริ่มต้นดูจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มีในชีวิตของเราเรามีสันติสุขเรามีรับการยกโทษเรารู้สึกผิดบาปเราเอาชนะความบาปได้แล้วก็เรามีใจห่วงใยคนอื่นถ้าเป็นสัญญาณเล็กๆที่พระเจ้าส่งมาและพระเจ้าทำในชีวิตของเราแบบนี้พระเจ้าก็สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราได้เช่นเดียวกันนะคะ